สวัสดีครับ สวัสดีเช้าที่สดใสครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคน วันนี้ก็ เป็นวันหนึ่งนะครับ กับภารกิจของเรา ที่ลาดตระเวนเช่นเคย ก็พื้นที่ของเราก็ได้ลาดตระเวนมาปลอดภัยหมดแล้วนะครับ วันนี้ ก็ถึงเวลาจะผ่อนคลายของพวกเราแล้ว ผมก็จะมา ทำกับข้าวกินนะครับ วันนี้ กับข้าวปลาๆนี่แหละ เป็นการเอาตัวรอดของเราง่ายๆนะครับ ที่สะดวก ครับผม ได้ผ่อนคลายกัน เพราะว่า กองทัพก็ต้องเดินได้ด้วยท้องนะครับ เพราะพวกเราก็ อยู่ในป่ากันง่ายๆอยู่แล้วครับ อะไรที่อยู่รอบตัว ใช้ได้หมดครับผม เพราะเราชินแล้ว ครับผม อยู่ป่าก็ต้องมี ความชำนาญในเรื่องป่านะครับ ผมก็จะมาหา ใบไม้นะครับ เพื่อที่จะไป ทำอาหารนะครับวันนี้ ใบไม้ไปห่ออาหารในการหมกไฟนะครับ ผมเจอแล้วแหละ ใบไม้ต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวถางให้มันโล่งก่อน มีดเดินป่านี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ในการเดินป่าเนี่ย ต้องเป็นมีดที่ใช้งานได้จริงนะครับ เหมือนมีดพรามที่ผมใช้เนี่ย ใช้งานในป่าจริง นี่ครับ ผมเจอแล้ว นี่นะครับ ผมเจอแล้ว ใบไม้ที่ผมจะมาเอาไปใช้ ในการ ทำกับข้าวนะครับวันนี้ เป็นใบไม้ใหญ่ที่ผมเรียกเขาว่าใบหูช้างนะครับ เพราะว่าใบเขาจะใหญ่ รีบก่อน นี่นะครับ ผมจะเก็บแค่ใบเขานะครับไปใช้ประโยชน์ผมจะไม่หักต้นเขา นี่ก็คือใบหูช้างนะครับเนี่ย ที่ผมจะเอาไปใช้งานนะครับเนี่ย ในป่าธรรมชาตินะครับหาได้ง่ายๆปกติถ้าไม่มีใบเนี่ยเราใช้ใบตองก็ได้ครับแต่ใบตองแถวนี้มันไม่มีเราก็เลยใช้ใบนี้นะครับ เก็บเอาแต่ใบนะครับต้นเราก็คงไว้เหมือนเดิมนะครับรอบหน้าจะได้มาเก็บใหม่ถ้าเราผ่านมา ครับผมเนี่ย เราจะไม่ตัดต้นเขาเราจะเอาแค่ใบ ไปครับ ไปจริงๆไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าใบอะไรต้นอะไรนะครับแต่ภาษาพวกผมอยู่ในป่าผมจะเรียกว่าใบหูช้างนะครับ เพราะว่าเขาจะใหญ่เหมือนหูช้างนะครับนี่ พวกผมอยู่ป่าก็ใช้เอาใบเนี่ยเรามาใช้งานปูกินข้าวมั่ง ปูนั่งมั่ง ห่อกับข้าวกินมั่งนะครับเนี่ย ประโยชน์ของเขา เราต้องรู้นะครับว่าต้นไม้ใบไม้ตัวไหนใช้ได้นะครับมีพิษไม่มีพิษเราต้องสังเกตนะครับ แต่พวกผมนี่จะอยู่ป่ากัน หลายปีแล้วก็ ก็รู้ครับว่าตัวไหนกินได้ไม่ได้นะครับ ตัวไหนมีพิษไม่มีพิษ หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ ผมก็มาผ่อนคลายวันนี้ จะมาทำอาหารกินง่ายๆกันนะครับผม ขอวางเป้ก่อนนะครับ จะได้ผ่อนคลาย โอ้ บรรยากาศเช้าๆ สดชื่นมากเลยนะครับผม ขอผ่อนคลายก่อน ขอวางเป้ก่อน แบก มาไกลเหลือเกิน นี่ครับ นี่นะครับ ผมจะหมกปลาทูมันนะครับวันนี้ที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ ชีวิตพวกเราก็ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากนะครับนี่ของที่เรามี ใช้ประโยชน์จริงนะครับนี่คือชีวิตจริงของพวกเรานะครับผม ก่อไฟก่อน ง่ายๆ ก่อไฟในป่านี่ก็ต้องชำนาญหน่อยนะครับทำไมชำนาญนี่ไม่ได้กินครับผม อืม ก่อไฟก่อน อืมหักคือฟืนก่อน ครับผม อืม อ่า ก่อไฟกันนะครับ อืมต้องเรียงท่อนใหญ่ก่อนนะครับผม เรียงไว้ติดง่าย ถ้าเราไม่เรียงเนี่ย ไม่เรียงท่อนท่อนใบใหญ่ท่อนท่อนไม้ไว้ข้างล่างอ่ะเวลาติดมันจะดับง่ายเพราะว่ามันติดกับดินแล้วมันจะชื้น ก็ใช้ไม้ใหญ่เรียงก่อน แล้วก็ค่อยไม้เล็ก ขึ้นมานะครับ ไม้เล็กก็ทาบลงไปเลยง่ายๆก่อไฟนี่ก็ต้องมีความชำนาญนะครับผม พวกผมจะใช้ลูกปาล์มนะครับลูกปาล์มแห้งมาตากแดดไว้แล้วก็พกติดตัวตลอดเลยเอาไว้ก่อไฟในเวลาอยู่ป่าดิบชื้นนะครับมันจะก่อง่าย ให้ความร้อนสูงนะครับผมผมจุดแล้ว ผมก็จะโยนไปตรงกลางกองไฟเลยที่ผมเรียงไว้ เดี๋ยวเขาก็จะติดขึ้นเองนะครับผม ระหว่างที่ก่อไฟกำลังจะติดนะครับผมก็ จะทำการ ล้าง ปลาทู ปลาทูมันนะครับ ที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ เขาก็จะค่อนข้างเค็มหน่อยนะครับผม ปกติก็ถ้าจะให้อร่อยก็จะต้องทอดนะครับ แต่ว่าเราอยู่ในป่าเราไม่มีน้ำมันเราก็ใช้วิธีนี้ครับง่ายๆเอา นี่ครับผม เขาบอกว่ามันจะเค็มหน่อยต้องให้ล้างน้ำก่อนผมก็จะเอาออกมาล้างน้ำก่อนนะครับ อันดับแรกอันดับแรกผมใช้น้ำล้างก่อนน้ำที่เราพามาด้วยแหละ อ่า นี่ครับ เอาปลาลงไปล้างนะครับปลาเค็ม เดี๋ยวตรงละ ล้างเลยอ่าลงไปแช่ในน้ำ สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับที่พวกผมใช้ไม่มีไม่มีน้ำมันทอดก็ใช้หมกไฟเอา ย่างไฟเอานะครับผม ล้างปลาให้หายเค็มก่อน นี่ครับ ใบหูช้างที่เราเก็บมาจากป่านะครับนี่เห็นไหม ไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกใบอะไรนะครับผมจะเรียกเขาว่าใบหูช้างนะครับนี่เพราะเขาใหญ่เหมือนหูช้าง ตัดใบให้หน่อย ครับผม ใช้หลายๆใบนะครับ ตัดก้านเขาออกหน่อย ก้านเขายาวเกิน มีดเดินป่าเราได้สารพัดประโยชน์เลยนะครับผม ทั้งตัดไม้ทั้งทำกับข้าวเลยนี่แหละมีดพรานเขาเรียกว่ามีดพรานนะครับ การเราก็ไม่ต้องใช้ตัดออกเอาแต่ใบ ระหว่างที่รอไฟติดนะครับผม ผมก็จะมาทำ เมนูนะครับ หมกปลาด้วยใบไม้ใช้ใบไม้ที่เราเก็บมานี่แหละครับวางปูไป นี่ครับ ปลา ปลาทูมันนะครับหรือปลาทูเค็มที่เรา ได้มาจาก เอฟ ซี ล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะครับ เราก็จะวางปูลงไปเลย นี่ครับผม วางปูไปเลย นอนเรียงกันนะครับเพื่อนผมอีกฝั่งหนึ่งก็หุงข้าวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ผมก็จะหมกปลารอฝั่งนี้ พอทำเสร็จเราก็ไปกินด้วยกันนะครับผม อันนี้คือ พริกสดนะครับนี่ที่เก็บมาจากป่าธรรมชาติเองเลยเราเดินลาดตระเวนผ่านนะครับที่เขาขึ้นเองข้างตีนเขานะครับนี่ พริกนี้คือ พริกสดที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับที่ นกกินมาแล้วก็มาขี้ไว้แล้วเขาขึ้นตามตีนเขานะครับพวกผมเดินผ่านเห็นก็เก็บมานะครับขึ้นเองตามธรรมชาติครับผมนี่ บางพันธุ์ก็จะเป็น เม็ดเล็กนะครับแต่พันธุ์นี้จะเม็ดใหญ่หน่อย น่าจะสมน่าจะป่าสมบูรณ์นะครับก็เลยเม็ดใหญ่ นี่ไหมครับ บางคนเรียก พริกขี้หนู หรือพริกขี้นก ผมก็จะใช้พริกสดนี่แหละ เรียงทับไปเลยนะครับเดี๋ยวโรยโรยไปเลย ง่ายๆ อันนี้ก็ หอมแดงนะครับผมนี่ ติดตัวมาด้วย วิธีง่ายๆแหละอยู่ป่า มีทำครัวแล้วก็ง่ายๆเนี่ยเห็นไหมสาร สารพัดประโยชน์เลย ครับผม ฝานหอมแดงเข้าไปโอ้ทับลงไปเลยนะครับ ไม่ยากง่ายๆชีวิตเรา ดำรงชีพในป่าได้ก็รอดแล้ว เป็นพรสวรรค์ที่สุดเลย การทำกับข้าวในป่าเนี่ย ต้องชำนาญจริงนะครับถึงจะได้กิน ถ้าไม่ชำนาญหรือไม่มีทักษะนะก็จะช้าหน่อยลำบากหน่อย ผมก็เอาตัวรอดกันอย่างเงี้ยบ่อยครั้ง อ่าใส่หอมแดงลงไปครับผม กระเทียม กระเทียมหน่อยสัก สามกลีบอ่ะเพื่อความหอม แกะเปลือกเขาออกก่อน อืมผ่าครึ่งครับผม ใส่ลงไป สมุนไพรล้วนๆ นะไฟข้างหลังผมก็เริ่มติดแล้ว นะใส่ไป นี่ครับผม ไม่ได้ยุ่งยากนะครับเมนูของเราง่ายๆเห็นไหมครับนี่ แค่ใส่เครื่องลงไปแค่นี้ก็น่าทานแล้วนะครับแล้วก็ใช้ใบไม้ห่อนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็ห่อเลย ใบไม้ห่อทับเลยนะครับผม อืมห่อเข้าไป นี่ครับผมนี่ครับผม อืม นี่ครับผมพับเข้าไป พับเข้าไปนะครับนี่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่เห็นไหม มันไม่พอเราต้องใช้ใบไม้เยอะๆนี่ที่เราเก็บมาเยอะเราก็ห่อไปด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเราห่อบางเกินอ่ะ เขาจะไหม้ง่ายจะไหม้ถึงเนื้อตัวปลานะครับเราก็ต้องห่อใบไม้หลายชั้นหน่อยซ้อนกันไป นี่ครับ หลายชั้นหน่อย ไม่ต้องห่วงใบไม้เรามีเยอะ เราไม่ได้ซื้อนะครับ สะดวกหน่อยเห็นไหม ห่อหลายๆชั้นหน่อย อืม นี่ครับผม นี่ เชือกเราก็ใช้เถาวัลย์จากธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา มัดเอา นี่ หาได้จากรอบตัว ครับผม ใช้เถาวัลย์มัดหน่อย อืม ง่ายๆนี่เห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ รอให้ไฟติดสักหน่อยนะครับเราก็วางบนไฟเลยบนกองถ่านนะ รอให้เขาสุก ก็กินได้แล้วครับ รอที่รอไฟติดนะครับเก็บอุปกรณ์ก่อน นี่ครับรอหมกปลาให้ไฟติดแรงๆก่อน ไฟติดแล้วนะครับผม เราก็จะเอาปลาที่ห่อใบไม้นะครับ ใส่ไว้ไว้บนไฟเลยนะครับ ใส่ไว้บนไฟเลยนะครับวางไว้เลย ครับผมเนี่ย ปลาย่างบนไฟแล้วเขาจะไม่ไหม้นะครับเพราะว่า ใบไม้เราห่อหลายชั้น เกิดความร้อนทำให้ปลาเขาสุกเร็วนะครับปลาเขาอยู่ในนี้ เนื้อปลาเขาก็สุกเร็วแล้วนะครับผม แล้วก็รอ ผมมาดูปลา ปลาก็น่าจะสุกแล้วนะครับ ผมก็จะเอาปลามาดู เออผมก็จะเอาปลาที่ย่างไว้มาดูนะครับ เริ่มสุกแล้ว อืม อันนี้ก็คือ ใช้เครื่องมือ ที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ นี่ เป็นที่ตะเกียบ เอาไม้มาทำตะเกียบนะครับ สุกแล้วก็เอาออกจากไฟนะครับ ผม มาแกะดูว่าสุกดีไหม นี่ อันนี้ก็คือไม้ตะเกียบ เราทำเองนะครับ เนี่ย อันนี้เราแกะดู อืม อ๋อหลายชั้นนะครับ ผมก็ใช้ใบไม้จากธรรมชาติเนี่ยแหละครับ อืมในการจับเขาเขาร้อนนะครับ โอ้ หอมมากเลย แกะดูนะครับผม วางเลย อืม หลายชั้น เป็นยังไงมาดูกัน โอ้โห ครับผม นี่ น่าทานมากครับ หอมมากเลย ผมจะชิมดูนะครับเลย เห็นไหมครับ สุกดีมากเลยครับ หอมน่าทานมากเลย ผมจะชิมดูนะครับ เนื้อปลาสุกแล้ว โอ้โห น่าทานมากเลยหอม น่าทานมากเลย รสชาติหอมมาก หอมใบไม้ที่เราย่างไปนะครับ นี่ครับ เนื้อปลาจะชิมดู อือหือ อร่อยครับ หอมมากเลย ทำให้ชวนกินมากเลยครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ สุกสุกดีแล้วนะครับ ผมก็จะ ห่อใบไม้ เอาไว้ไปกินกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็หุงข้าวอยู่นะครับ ผมก็ย่างปลาอยู่ฝั่งนี้ ครับ ผมเดี๋ยวผมจะ เก็บห่อไปกินกับเพื่อนๆครับผม นี่ครับใช้ใบไม้แหละห่อ ง่ายดี เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกับเพื่อนกันนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ